สไตล์บุ๋มบุ๋มสวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สไตล์บุ๋มบุ๋มสไตล์บ้านๆนะคะ ก็พา วันนี้จะพาทุกคนมาขุดรากสามสิบนะคะ ปลูกไว้ได้ ประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็ จะถม ที่ตรงนี้นะคะ ก็เลยจะต้องขุดออกนะคะ เดี๋ยวเราไปชม วิธีการขุดรากสามสิบนะคะ แล้วก็มาดูต้นรากสามสิบด้วยนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ เป็นสมุนไพรไทยๆนะคะ ทุกคนข้อมูลก็วิกิพีเดียเลยนะคะ พิมพ์ค้นหาได้เลยค่ะ ไปชมค่ะ นี่นะคะ ต้นรากสามสิบนะคะทุกคน นี่รากเขานะคะ อันนี้ผมขุดรอบๆ เป็นวงกว้างเลยนะคะ เดี๋ยวจะงัดออก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต้องขุดออกนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะถมที่ จะเอาดินมาลงนะคะ ที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วก็ มันออกรากเยอะมากเลย เขามีอยู่สี่ต้นนะคะ แต่ว่ากอใหญ่มากเลย อันนี้ใบเขานะคะ เดี๋ยวไปปลูกต่อได้ เดี๋ยวมาดูว่ารากเขาเยอะขนาดไหนนะคะ อันนี้คือเอามาปลูกต้นเดียวนะคะ รากสามสิบเอ่อหาดูได้นะคะสรรพคุณใน วิกิพีเดียนะคะทุกคน อันนี้ผมขุดมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ นี่ค่ะ <laughs> ขุดไปชั่วโมงเลย รากเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ปีเดียวนะคะ ปีเดียว ถ้าว่าอีกปีหนึ่งก็คงจะเยอะนะคะ
ต้นเดียวตอนที่เอามาปลูกอะค่ะ ต้นเดียว เป็นสมุนไพรไทยนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ไปอ่านดูได้นะคะ ในวิกิพีเดียนะคะทุกคน ก็ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอา เอาเนี่ยนะคะ หัวเขาใช้หัวเขานะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปเอาเอาอันเนี้ยค่ะ ต่อเขาไปปลูกใหม่ได้นะคะ
ก็ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ